สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะวายมั้ย
แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาดู trailer ซีรีส์เรื่องใหม่นั่นเอง ชื่อเรื่องว่า
ทฤษฎีรักค่ะ
ใช่ก็คือ คนตัวละครเด่นก็คือใครคือเบนซ์คือมาดูความน่ารักของเบนซ์ในซีรีส์เรื่องใหม่กันว่าจะเป็นจังไง
อ่าแล้วแบบว่าแนวเรื่องนี้จะเป็นยังไง
อ่ะก็ต้องมาดูกันว่าแบบ เออ ทฤษฎีรักจังไง
แบบจะแบบความน่ารักกรุบกริบอะไรแบบนี้เยอะแยะมา
ก็คือมาดู trailer กันว่าแบบเออแล้วก็รอซีรีส์มาอะไรอย่างงี้ว่ามาดู trailer กันก่อนว่าแบบเออจะน่าดูขนาดไหน
อ่า
ไปค่ะเราไปเริ่มดูกันดีกว่าค่ะ เริ่มเลยค่ายใหม่ปะยอดฮิตซีรีส์วายสามคู่สุดคุ้ม
โอ้พี่สามคู่เหรอ
อีกปีเดียวพี่หลังก็จบแล้วอ่ะมึงจีบพี่หลังให้ได้เว้ย
จีบพี่รหัส
คนโปรดอย่างมึงอะนะ
คนโปรด
จะจีบพี่รหัสหนุ่มฮอตมหาลัยมาเอาเครื่องบินชัดๆใครอย่าไปว่าคนโปรดมันเลย
พุ่งคอยดูกูเลย จะต้องใช้สักกี่
ตลกปะเนี่ย
กูจะมาจีบพี่หลังให้หมด
อุ้ยล้มแต่เขาไม่สนใจอุ้ย
นั่นอยู่เถอะมึงฮะ
แรงมาก
มันน่าเอาไป
เขาหล่อเนาะ
มองอะไรวะ
ผมเหรอพูดผมเหรอพี่จำผมได้ด้วยเหรอ ผมคนโปรดไงพี่ที่เราเจอกันก่อนน่ะก็วันนั้นไงพี่ผมดีใจมากเนี่ยพี่ยังถามผมอยู่เลยว่าผมชื่อประหลาดผมขอเบอร์พี่ได้ปะ
พี่จะไปทำไม
จีบมั้ง
ไอ้ชี้นี่มันได้ว่ะมึงเริ่มชอบน้องแล้วใช่ไหมตัดสินใจหรือยังมึงจะเอายังไง
เดี๋ยวมึงก็รู้น่ะไม่ใช่ตอนนี้
ก็แล้วแต่มึงเสียช้าละกัน
ถ้าน้องไม่ชอบคนอื่นก่อนอ่ะกูไม่รู้ด้วยนะขอบคุณครับพี่โย
ถ้ารหัสกับคนโปรดไม่ได้เป็นอะไรกัน เมื่อกี้พี่น่าจะสลับคู่กับพี่แทนรหัสมันนะ
พูดแบบนี้บ่อยๆผมชักจะคิดแล้วนะว่าพี่ชอบผมอะ
ก็ถูกนะ
อุ้ยแรงมาก
พี่จะได้จีบ
คือว่าตลก
ขอโทษนะครับ ครับทำแหวนตกหรือเปล่าครับ ใช่ครับ
อันนี้คือคู่ที่สองถูกไหม
ขอบคุณนะครับ
ตะวัน ถ้าคนเราบังเอิญเจอกันสามครั้งอะเขาเรียกว่าพรหมลิขิต
กูเจอกับพวกมึงทุกวันน่ะกูว่าคงเป็นเนื้อคู่ของพวกมึงตั้งแต่ชาติก่อนแล้วนี่
อันนี้คือเป็นเพื่อนค่ะ
กูพูดว่าบังเอิญซึ่งไงตะวันเนี่ยนะ
เป็น
ยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีนะเว้ย
แต่ว่าผู้ชาย
มีลูกเหรอ
มันก็ต้องคู่ผู้หญิงดิ
กูพูดเลยว่า ไม่จริง
พี่ตะวัน
ตะโกน
พี่ไม่ใช่ลูกพรหมลิขิตเหรอ
ไม่นะ
เพียงพระพรหมเจ้าขาขอให้บ้านเราอะได้คนหล่อๆแบบนั้นอะมาเป็นลูกเขยด้วยนะเจ้าค่ะ
เออเจออย่างเราอ่ะ
พี่ว่าตะวันอย่าชอบเมธเลย เมธเขามีภรรยาอยู่แล้ว
โอ้โห
อิมจะไม่ไปไหนอีกแล้วนะคะเมธ
แรงเลย
เรากลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ
อย่าทำแบบนี้เลยอิม ผมว่าเราคุยเรื่องนี้จบไปแล้ว
แต่อิมเป็นภรรยาของเมธ เป็นแม่ของหนูดนนะคะ พี่ใจดี
ตะวันเองก็เป็นผู้ชาย พี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
กูดูสาม
คนตีนี่เหรอมึงอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ ก็คือตั้ม หมายถึงว่าชื่อตั้มในเรื่อง นับสิบจูบ
หิวไหม
อันนี้
มึงอยากกินอะไร
ข้าวหมูกรอบ
สภาพนี้มึงอ้าปากเคี้ยวไหวหรอวะ
ไหวดิวะ ถ้ากูอยากกินนะมึงจะทำไม
ได้งั้นมึงเลี้ยงกูจะกินข้าวหมูแดง
แต่กูต้องเลี้ยงมึงวะถ้ามึงจะกินข้าวหมูแดง
ร้านข้าวหมูกรอบมันขายแต่ข้าวหมูกรอบไม่ขายข้าวหมูแดงนี่ไงไม่รู้แหละมึงเลี้ยง
เอ้า
กูว่าคนนี้สนุก
อะไรของมึงวะ มึงยังไม่มีแฟนหรอวะ
กูยังไม่มีแฟนอ่ะ มีแต่คนที่ชอบ
อุ้ยชัดเจนมากยังก็ต้องใช่
มันใช่
ยังไง
เฮ้ย ตอบซะเป็นดาราแล้วไง
กูตีนะมึงอ่ะ
โอ้ย
ธรรมดาวะถ้าความรักหมายถึงการรวมเป็นหนึ่งเดียวกูก็คือเศษหนึ่งส่วนสองมันต้องมีสักคนสิวะที่พอดีกับกู พวกมึง ไอ้ป่านมันไม่ได้จีบกูอยู่ใช่ไหมวะ
มึงเคยเห็นคนที่ชอบคิดข้างตัวเองปะ คนที่มาทำดีด้วยสุดท้ายไม่ได้คิดอะไร
ก็คือเพื่อนกันสามคนเป็นสามคู่หมดเลย
ดีละ มันจีบกูจริงอะนะได้เตะมันตายแน่
เฮ้ยโคตรห้าว
ไทย
คนปากแข็ง
ไม่ได้จีบใครจริงหรอ
พี่ว่ามันจีบแน่
คนนี้ก็ห้าวคนนี้ก็ใส่คนนี้ก็อะไรก็ไม่รู้
มันแต่งไทยอยู่อ่ะ
เฮ้ย
อ๋อชื่อคนโปรดเหรอ
เออชื่อคนโปรด
เฮ้ยชื่อน่ารักอ่ะ
ไอ้ห้าว ดูทรงแล้วน่าจะเอาเรื่องอ่ะ
จริง
ทฤษฎีรัก อืม ยังไง
หนูว่าไม่
น่าดูนะ
เออหนูว่าแบบสนุกแล้วยิ่งตัวเบนซ์อ่ะคนโปรดอ่ะ
ดูเป็นคนตลกอ่ะเอาจริงคือดูเป็นคนแบบคิดทุกอย่างในแง่ในแง่ดีอ่ะในแง่บวกอ่ะ
แล้วคือแบบพูดเร็วไม่ไหวตอนแบบนั่งกิน
อาจารย์ขอเบอร์ได้ปะ มึงเอาทำไมมาจีบเฮ้ยเอาเรื่อง
โอ้ยแล้วคือแบบมีความแบบเขาเรียกอะไรเหมือนกระตุ้นเขาให้เขาแบบหึงเราอะในการที่แบบว่ารับน้ำอะไรแบบนี้
ต้องยอมเขาเอาจริง
จริงแล้วคู่ตะวันอีกโอ้โหแต่คู่แต่คู่ตะวันดูเหมือนจะดราม่านิดๆ
น่าจะดราม่าด้วยความที่แบบเหมือนเขามีลูกมีเมีย
เขาเป็นเขาเป็นพ่อคนแล้ว
เออแต่ก็ความที่แบบเหมือนเขาก็ไม่ได้แบบกับเมียเขาคือแบบเหมือน
เหมือน
ไม่ได้รักกันแล้วอ่ะเหมือนเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูกันต่อไปแบบเออ
เฮ้ยแต่แต่ลูกเขา
จะเป็นยังไง
ลูกเขาก็ยังชอบลูกเขาก็ชอบดูชอบตะวันนะแบบว่าแบบ
อื มก็น่าจะเป็นเหมือน feel แบบเป็นเพื่อนกันอ่ะ
เออน่าจะ
ด้วยความที่แบบอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างงี้มากกว่า ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือรู้เลยว่าฮาวเป้ง
ก็คือเปิดมาคือโดนลุมแล้วหนึ่ง
จริง ก็คือรู้เลยว่าต้องทะเลาะกันแน่นอน ก็คือแบบพูดห้าวๆใส่กันแน่นอน
แล้วตอนที่บอกว่าเหมือนแบบว่า เออแบบว่ามีคนที่ชอบ แล้วก็คือบอกว่ามึงเป็นดาราเนี่ยหนูรู้เลยคำพูดนี้แบบ ไม่น่าจะรู้ตัวไวอะ ไม่น่าจะรู้ตัวไว
คนแบบเนี้ยไม่น่ารู้ตัวไว
จริงคือ
คือขนาดว่าก็มีคนที่ชอบนะกำลังเข้าโรแมนติกแล้ว
เออ
โอ้โหมึงตอบฉันเป็นดาราเลย รู้เลยว่าคนแบบเนี้ยไม่มีทางรู้ตัวไวแล้วก็จะเป็นคนซึนๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนจบ
โอ้ยน่าน่าดูหลายคู่น่าดูทั้งสามคู่เลย
จริงดูหน้าแบบเหมือน character คนละ character กันหมดเลยในสามคู่นี้ ก็ต้องรอดูว่าเออ เป็นเพื่อนกันทั้งสามคนแล้วก็แบบเป็นมีคู่ทั้งสามคู่เนี่ยจะเป็นแบบ
ใช่
ซีรีส์ออกมาแนวไหนต่างๆ แต่ดูทรงแล้วตลกแน่นอน
จริง
อาจจะมีดราม่าเล็กน้อย
เอออาจจะนิดนึง
แต่ดูยาวๆแล้วคือแบบ อืม comedy แน่นอน
จริงน่าจะสนุก
ก็ต้องเดี๋ยวรอติดตามดูนะคะแบบเออซีรีส์จะเป็นยังไงจะมาเมื่อไหร่ต่างๆนะคะเราก็จะรอดูกันนะคะแบบเออเรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วก็แบบเออเบนได้มาเล่นเรื่องนี้แบบเรื่องใหม่ซีรีส์เรื่องใหม่ของน้องเนาะอะไรเงี้ยก็รอติดตามผลงานของน้องต่อไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะวายมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เรานะคะที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย